มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดยี่ห้อ Anern รุ่น Max หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ครับ สิบจุดสอง กิโลวัตต์ รุ่น เอ เอ็น เอส ซี ไอ Max หนึ่งศูนย์สองศูนย์ศูนย์ นะครับ ตัวนี้เป็นของคุณสุทธิรักษ์ครับ จังหวัดชุมพรครับ เป็นตัวที่สอง เครื่องที่สองครับ เหมือนกันเด๊ะๆเลยครับ เครื่องนี้ก็อาการคล้ายๆกันนะครับ ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เปิดให้มันชาร์จนะครับ แบตเตอรี่ก็เต็มเรียบร้อยครับ มาดูที่หน้าจอ ที่หน้าจอตอนนี้นะครับ ก็จะมีไฟ เอ ซี in ครับ มีไฟโหลดที่ใช้งานนะครับ มีไฟจากแผงครับ มีแบตเตอรี่ครับ กดหน้าแรกนะครับ ก็แสดงแรงดันด้าน เอ ซี in โหลดเป็นศูนย์ครับ ไฟจากแผงมาที่ สองร้อยหกสิบห้า นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่เต็มแล้วนะครับ ตั้งเต็มไว้ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ก็จะมีบวกลบอยู่นิดหน่อยครับ ก็มีชาร์จเลี้ยงอยู่ครับ เดี๋ยวผมลองเปิดโหลดดูนะครับ ดูที่หน้านี้นะครับ ถ้าเราเปิดโหลดใช้งานครับ ไฟจากแผงมันจะพยายามจ่ายให้โหลดก่อนนะครับ ตอนนี้ก็มีแดดอยู่นะครับ แล้วก็เห็นว่าตอนนี้มีไฟจากแผงอยู่ที่ สามร้อยสี่ นะครับ มาชาร์จเลี้ยงแบต ผมเปิดโหลดที่ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ดูนะครับ เปิดโหลด หนึ่งพันเก้าร้อย จะเห็นว่าไฟจากแผงเริ่มบูตขึ้นมาครับ เพื่อจะใช้ไฟจากแผงจ่ายให้โหลดก่อนครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบต ตอนนี้ไม่เหลือชาร์จนะครับ ใช้ไฟจากแบตเตอรี่ไปด้วยนะครับ อีก สิบ แอมป์ครับ ไฟแผงมาที่ หนึ่งพันหกร้อย ใช้ให้โหลดก่อนเลยครับ ไม่พอนะครับ ยังดึงแบตเตอรี่ไปใช้ครับ ถ้าใช้โหลดน้อยๆนะครับ มันก็จะเหลือชาร์จอยู่ครับ เดี๋ยวผมปิดไฟจากแผง ปิดไฟด้าน เอ ซี นะครับ แล้วก็ปิดเครื่องก่อนครับ เราจะมาทดสอบทีละอย่างครับ ในภาค switching ของระบบไฮบริดครับ ก็จะมีอยู่ สี่ จุดครับ จุดแรกก็จะเป็นจุดที่มาจากแบตเตอรี่นะครับ เป็น switching ของแบตเตอรี่ ส่งเข้าที่ switching main ครับ ตัวที่สอง ตัวที่สามก็เป็น switching ของแผง ตัวที่สี่ก็จะเป็น switching ของในด้าน เอ ซี ครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power ครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in เข้าเครื่อง เครื่องต้องติดแบบนี้ครับ แต่จะไม่มีการชาร์จใดๆนะครับ เพราะว่าเมนูที่ สิบหก เราตั้งเป็น โอ เอส โอ ครับ คือชาร์จจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียว ถ้าจ่าย เอ ซี เข้ามาเครื่องติดแบบนี้ครับ แปลว่าภาค switching เอ ซี ไม่มีปัญหาครับ ต่อไปแล้วนะครับ ต่อไปจ่ายไฟเข้าด้านแผงนะครับ สวิตช์ power ยังไม่ได้เปิดครับ ถ้าเปิดติดแบบนี้นะครับ ต้องมีการชาร์จ สถานะไฟด้านล่างนะครับ ต้องเป็นสีชมพูนะครับ นี่ ถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็แปลว่ามันชาร์จอยู่นะครับ ถ้ามันเป็นสีฟ้าหรือว่าสีน้ำเงินครับ แปลว่ามันบายพาสการไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นสีแดงนะครับ ก็คือใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ตัวนี้ จ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องนะครับ มีการชาร์จครับ แต่ชาร์จอยู่นิดหน่อยนะครับ เป็นการชาร์จเลี้ยง นะ เพราะว่าเราตั้งเต็มที่ ห้าสิบเจ็ดจุดห้า ครับ ผมจะเปิดสวิตช์ power เลยครับ พอเปิดออกมานะครับ มีไฟจ่ายออกครับ ตอนนี้มันใช้ไฟจากแผงครับไปจ่ายให้โหลดก่อนนะครับ แต่โหลดเป็นศูนย์ครับ เหลือเท่าไหร่ก็ชาร์จลงแบตครับ แต่ถ้าไม่มีไฟจากแผง ไฟตรงนี้ก็จะเป็นสีแดง ผมจะปิดไฟจากแผงนะครับ นะครับ ถ้ามีไฟ เอ ซี in มันบายพาสอยู่ก็จะเป็นสีฟ้าครับ เอาละ ตอนนี้ผมจะใช้ไฟจากแบตเตอรี่ครับ ผ่านเข้าเครื่องจ่ายให้โหลดครับ ทดสอบโหลดกัน เครื่องนี้ หนึ่งหมื่นสองร้อย วัตต์ครับ ผมจะทดสอบโหลดที่ หกพัน วัตต์ครับ ทดสอบสัก ห้า นาที จับเวลานะครับ ไหนๆก็ซ่อมในภาค ดี ซี to ดี ซี ภาคอินเวอร์เตอร์แล้วครับ ก็จะทดสอบโหลดกันแบบนี้ครับ ผ่านไปสี่นาทีครับ ผ่านไป หก นาทีนะครับ เดี๋ยวผมจะจ่ายไฟ เอ ซี in เข้าเครื่องครับ จะไม่มีการใช้ไฟ เอ ซี in นะครับ เนื่องจากแบตเตอรี่ยังมีเหลือเยอะอยู่ครับ ผมตั้งตัดไปใช้การไฟฟ้าที่ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่มีที่ ห้าสิบสี่จุดสี่ โหลดอยู่ที่ ห้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก แอมป์แล้วครับ ผมจะกดดูหน้านี้ครับ แสดงวัตต์ครับ โหลดที่ใช้งาน หกพันหนึ่งร้อย นะครับ หรือว่า หกจุดหนึ่ง กิโลวัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ผมจะจ่ายไฟจากแผงเข้าเครื่องครับ ดูนะครับ ถ้าแผงทำงานครับ การกินกระแสต้องลดลงครับ ลดลงไปแล้ว ไฟจากแผงน่าจะมาได้เต็มที่เท่านี้ครับ กับแผงโมโนฮับเซลยี่ห้อ แอล วี Topsun ขนาด สี่ร้อยสิบ วัตต์ หกแผงอนุกรมกันมาทั้งหมดครับ ตอนนี้ผมลองอยู่ที่ พี วี หนึ่ง ครับ เอ็ม พี พี ที มันมีสองชุดนะครับ สอง เอ็ม พี พี ที พี วี หนึ่ง จะแสดงที่หน้าแรกนะครับ พี วี สอง จะอยู่อีกหน้าหนึ่งครับ แผงผมมีชุดเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบ ปิดไฟจากแผงก่อนนะครับ ต่อไปผมจะจ่ายเข้า เอ็ม พี พี ที สอง ครับ ใส่เข้ามาครับ เห็นว่ารูปแผงขึ้นมาแล้วนะครับ แต่แสดงเป็นศูนย์ เพราะว่าศูนย์ นี้นะครับ มันเป็น เอ็ม พี พี ที หน้าแรกนะครับ เอ็ม พี พี ที สอง จะอยู่ หน้าหนึ่งนะครับ หน้าสอง สาม สี่ นี่นะครับ จะอยู่ที่หน้าที่สี่นะครับ เป็นแรงดันด้าน เอ็ม พี พี ที สอง ครับ หรือว่า พี วี สอง กำลังบูตขึ้นมาเหมือนกันครับ นี่ ถ้ามีไฟแผงสองชุดนะครับ มันก็จะช่วยกันเลยครับ ทดสอบโหลดกันยาวๆนะครับ โอ้โห เกือบเก้านาทีแล้วนะครับ อันนี้มีไฟจากแผงเข้าร่วมนะครับ เดี๋ยวทดสอบสักสิบนาทีแล้วกันนะครับ เครื่องรุ่น Max ครับ เป็น สอง เอ็ม พี พี ที จะใช้โหลดได้ขนาดนี้นะครับ สายแบตเตอรี่ต้องเส้นใหญ่ๆครับ ยิ่งเป็นเครื่อง สิบ กิโลวัตต์ควรใช้เบอร์ ห้าสิบ สแควร์มิลเลยครับ ถ้าเป็นสายซิลิโคนครับ ก็เป็น หนึ่ง เอ ดับเบิลยู ที ครับ ทดสอบโหลดกันยาวๆครับ ที่จริงโหลดผมมีอยู่นะครับ แต่แบตเตอรี่ผมตั้งลิมิตกระแสไว้ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แอมป์ครับ ถ้าดึงกระแสเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เดี๋ยวเครื่องจะมีปัญหานะครับ ตอนนี้แดดหายไปแล้ว เอาละครับ ก็ถือว่าผ่านครับสำหรับเครื่องนี้ครับ ในการทดสอบจ่ายโหลด ที่ หกพัน วัตต์ สิบ นาทีกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ กับผมช่างเอ๋ลำพูน สวัสดีครับ